เอฟ ซี ปลื้มแทน ชอปเปอร์เผยใช้หนี้ก้อนแรกให้พ่อและแม่ได้แล้ว หลังมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิก สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในระยะเวลาไม่ถึงปีที่ก่อตั้งค่ายโตเกียวมิวสิกมา ภายใต้การบริหารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กที่นอกจากจะทำให้ตัวเองดังและรวยแล้ว ทางด้านบอสบิ๊กคนนี้ก็ยังส่งเสริมให้เด็กๆในค่ายโตเกียวมิวสิกดังๆ และปังๆขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ซีโฟที่ล่าสุดก็ตัดสินใจซื้อบ้านในราคา เจ็ด หลักเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งก้องวายุก็กำลังตัดสินใจออกรถยนต์คันใหม่ด้วย และล่าสุดทางด้านน้องชอปเปอร์ นักร้องและแดนเซอร์ชายของค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องดีๆนะครับ ว่าตอนนี้เจ้าตัวสามารถใช้หนี้ก้อนแรกให้พ่อและแม่ได้แล้ว หลังจากที่อ่าเพิ่งเข้ามาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับทุกคน งานนี้ก็ทำให้ เอฟ ซี ของน้องชอปเปอร์เนี่ยใจฟูไปตามๆกัน อ่ะวันนี้นะครับแอดมินก็เลยตัดบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
มื้อนี้วันนี้วันนี้เป็นวันวันที่ผมแบบว่า ปิดปิดหนี้ก้อนแรกของตัวเองได้นะครับผมปิดปิดปิดหนี้ก้อนแรกของพ่อของพ่อของแม่ได้นะครับผมก็คือแบบช่วยพ่อกับแม่แบบ ปิดหนี้ได้คือวันนี้แบบทุกคนแบบผมดีใจแฮะทุกคนดีใจกับผมด้วยหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าเขาก็ยังมีมันก็ยังเหลืออยู่นะครับผมเพราะว่ากะกะกะเป็นหนี้หลายอยู่เพราะว่ากับตอนที่เพราะว่าสิเป็นเฮาเรียนว่าสิเป็นเฮาอย่างที่กับมันกับมีเนาะแต่ว่าขออนุญาตเล่านะครับผมว่าเป็นความภูมิใจของเฮาแหม มันเป็นสิ่งที่แบบ รู้สึกว่า ภูมิใจแฮงนะครับผมในฐานะที่เราแบบว่าขึ้นมาเป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างนี้ดีกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว ดูแลพ่อกับแม่หรือแบบอย่างไรสิไหม แบบ หนี้ก้อนแรกแบบว่า หนี้ก้อนแรกผมใส่แล้วแล้วมือนี้เลยมือนี้เลยครับผมก้อนสีไลเลยแต่ว่าก็ยังมีอีกก้อนที่สองก้อนที่สามก็ยังมีอยู่กะหมายถึงว่ากะยังกะยังกะยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่แต่ว่ากัน มันเป็นกำลังใจไหมครับมันเป็นแรงกำลังใจไม่เป็นพลังใจที่แบบว่าเออเฮาเฮา เฮา เฮาค่อยๆใส่เพิ่นไปเดี๋ยวมันก็เบิดจังซี่นะครับเฮาจะในวันที่ หนี้ทุกก้อนมันเหมิดแล้วทุกคนก็คงสิภูมิใจในตัวเด็กน้อยคนนี้ว่า เงินที่ทุกคนให้มาแรง support ที่ทุกคนให้มาทุกบาททุกสตางค์ ที่ให้ เอ่อจะบอกว่าแรง support ที่ทุกคนให้มาไม่ว่าจะเป็น คำให้คำพูดให้กำลังใจหรือว่าเป็นเงินทองหรือว่าเป็นมาลัยหน้าเวทีหรือเป็นทิปหน้าเวทีก็ตาม ชอปเปอร์เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไป ใช้อย่างเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมแล้วก็ <laughs> นี่ครับมันก็ส่งผลถึงมื้อนี้ที่ชอปเปอร์สามารถปิดหนี้ก้อนแรกให้พ่อกับแม่ได้ แล้วก็ก้อนต่อไปชอปเปอร์ก็จะทำให้ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆ <laughs> ว่าจีว่าหายแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> มันดีใจหลายนะครับผมไม่เป็นน้ำตาแห่งความ